ก่อนนะ
สุขอยู่ที่ใด และแล้วเหมามาทั้งศูนย์ MK ใช่ไหม
เปล่าเอามาหม้อเดียวแล้วก็กินกันอย่างนี้ได้ไหม
เอ้ยมึงเก็บไว้กินที่บ้านก็ได้
เขาหากินได้
โธ่
พี่บอยครับ
ว่า
ผมมีเรื่องปรึกษาบ้าง
โอ้ยสบายสำหรับเจนเนี่ยเป็นน้องชายที่
ว้าว
เรื่องอะไรเรื่องปรึกษาเรื่องอะไร
พี่รัก ครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
สำหรับเจนนะปรึกษาได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องผู้หญิงไม่เอา
ไอเรื่องผู้หญิงก็แล้วแต่ส่วนตัวแต่ปรึกษาได้พี่ทุกเรื่องแต่
อ่า
ครับ
ยกเว้นเรื่องเงินอย่างเดียว
ยกเป็นเรื่องเงิน
ครับ
มันไม่มีอะไรพูดแล้วพี่
เอา
เอาไอ้เหี้ยจะยิ้มกันแล้วเนี่ย
ผมไม่มีอะไรคุย
แล้วพี่บอยเขาแย่ช่วงนี้พี่บอยแกแย่อย่าไปนั่นแก
ไม่มีอะไรคุยแล้ว
เออ
เลย
ตอนแรกพี่ก็เห็นเจนใส่สร้อยเอ๊ะ
ฮัลโหล
เมื่อก่อนเจนไม่ใส่สร้อยไม่ชอบใส่สร้อยติดคอใช่ป่ะทีนี้ใส่สร้อยติดคออ๋อพอดีคอมันใหญ่
อ๋อ ไม่ใช่
คอมันใหญ่ขึ้น
ไม่ใช่ตอนแรกจะซื้อ5 บาท
โอ
แบ่งตังค์
้
ทีนี้ว่าดาวไป200เขาก็เลยให้ผ่อนมาแค่2 สลึง มันเลยเหลือแค่นี้เองมัน
โธ่
เจนที่หลังก็ฉลาด
ฮะ
เจนที่หลังก็ฉลาด
ใช่
ซื้อบาทหนึ่งแต่ต้องซื้ออย่างโป่ง
เออ เฮ้ย
นี่ของพี่เห็นไหมครึ่งสลึงอย่างโป่ง
โอ้โห
โอ้โหถึงว่าเวลาหมา
เดินผ่านหน้าวัดไม่ได้นะ
ทำไม
หมาเห่าบุบเลยนะ ต้องระวังสักนิดหนึ่ง
เฮ้ย
ของบาสไปไหนแล้วอ่ะ
ของบาสยังอยู่
ไอ้อะมนุษย์
ของบาสยังอยู่ แต่แค่ไปเปลี่ยนสี แต่ยังอยู่
ทองคำ
ยังอยู่แต่แค่ไปชุบทอง
โลกอยู่นี้มันน่ากลัว
ขาว
โลกอยู่นี้มันน่ากลัวอย่าไปใส่ทองเนี่ย
ครับผม
เราใส่ทองจริงแต่เราไปชุบเป็นทองขาว
ไม่ใช่ผมมีหน้าที่ไงผมมีความจำเป็นผมก็
เออ
บอกความจริงเลยครับขายคือขายเลยเอาไปซ่อมรถผมไม่มีเงินสำรองไงผม
เออ
อ่า
ไม่ได้ทอนไม่ได้ทอนไปให้ใคร
เออ ก็มีเหตุผลก็มีเหตุผลที่
เอาแก้
พูดถึงเรื่อง
เอ็มของแล้วของมึงอะของมึงอะ
เอทอนทองด้วยเหรอ
เอ็มเอาไปจำจ่ายค่าเทอมครับ
ชีวิตพวกมึงนี่น่าสงสารนะ
ไอพีไอพีอะ
ค่าเทอม
เหมือนกันเลยครับโรงเรียนเดียวกันเลยครับ
ครึ่งแรกไงค่าเทอมไง
อ๋อ
ค่าเทอมเหมือนกันไงก็ที่เราช่วยดาวไง
สามคนนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรียนโรงเรียนเดียวกัน3 คนค่าเทอมเท่าไหร่
เรื่องที่เดียว
คนละหมื่น
คนละหมื่น
แล้วจำนำเท่าไหร่
17,000
โอ้เต็มที่เลยนะ
เพื่อคุณ 700
ไม่คุณเอกอย่างน้องๆหลานๆเนี่ยเขาจำเพื่อความจำเป็น
ครับ ช่วยตัวเอง
เขาเรียนแล้วเขาไม่อยากรบกวนพ่อแม่
อย่างน้องเอ็มเนี่ย
จริงๆแล้ว
จำนำเพื่อค่าเทอมน้องพีพีค่าเทอม
เด็กพวกนี้ ก่อนที่เขาจะจำนำเขาจะมาปรึกษาผมถ้าจริงผมช่วยได้หมดผมก็ไม่อยากให้ทำหรอกแต่มันหลายคนไงผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเขา
ผมเลยบอกเออไปฝากไว้ก่อนลูก
ทุกคนต่างมีเหตุผล
เออ
นี่จำนำเพื่อซ่อมรถ
อ่าฮะ
จำนำเพื่อค่าเทอมหนูจะ
อ่า
ทำนู่นเนี่ยไอเอเนี่ย ไอเอนี่แม่งสุดยอดกว่าใครเขานะ
ทำไมครับ
มันจำนำเพราะกะหรี่อ่ะ
อ้าว
อ้าวเอทางเดียวกับหมอละนาดกูเลย
ลงทุนน่าดูมึงอ่ะ
ผมจะไปลงทุนขายกะหรี่ปั๊บ
อ๋อ
โอ้โห
แล้วคนเราพี่มันทำไม่เป็นบอกเอ๊มึงทำเป็นหรือเปล่าบอกพี่ผมไม่ได้สูตรมา
ถ้าเกิด
จากสระบุรี
ถ้ามึงอยากประสบความสำเร็จมึงต้องชวนพี่เจนไปหุ้นด้วย
ถูก
บอยนี่เขาจำนำทองทำไม
ทางเนี่ยมึงปรึกษากูเถอะ
ไปทำ กะหรี่ปั๊บ
ซื้อก็เลยเอ้าไม่ใช่พี่เป้เหรอ
ไอ้นี่มันมาแล้วตลอด
เอ๊ะ อย่าว่าเขา
ครับ
มึงอะตัวดี
แต่ไงนะขับรถ
น้าบอยผมมี600
มึงก็ตัวดีเลย
ไม่เอาเราเป็นเรื่องกระเซ้าเย้าแหย่กันอย่าพูดเรื่องนี้มันไม่ดี
ครับผม
ครับ
เราทีมงานเรา
ไม่ที่กูพูดอะของจริงของมึงอะ
ทีมงานเรา
มึงกล้าสาบานต่อหน้าไฟไหม
มึงไปเที่ยวที่ไหนมา เอไปเที่ยวไหนมา
อะไรสะกิดอะไรแล้ว
แหมพี่
สาบานนี่
พี่ก็ออกตัวนี่
ลุงเอกลุงเอกนี่เป็นคน
อ่ะมึงสาบานต่อหน้าหลวงปู่ทวดอ่ะ
โอ้โห
ลุงเอกนี่เป็นคนใจดีมากเลยนะ
พี่เอกต้องสาบานด้วย
ลุง
มึงจะให้กูสาบานเรื่องอะไร
พี่เอกไม่ได้ไป
อะไร
ไหวตลอดเลย
แหมชอบใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้ยมือนี่
มันมีมือ
พี่หมายมือนี่
โอ้เดี๋ยวนิ้วหักกับมึงโอ้ยพระฤหัสศุกร์เสาร์ครับสัปดาห์หน้าแซงแค่3วันนะครับพระฤหัสศุกร์เสาร์นะครับวันเสาร์เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องเอกเอกราช
ทำไมอ่ะ
ราชันย์นะครับมาช่วยกันนะครับมาช่วยกันดูหน่อยเพราะทุกปีไม่ค่อยมากันเลยวันเกิดน้องเอก
ฮะ
อันนี้เรื่องจริงเขาบอกเขาเคยน้อยใจกับผมว่าทำไมวันเกิดพี่บอยพี่เจนพี่เอน้องเอทำไมมันคนแบบคนมาตั้งแต่หัวค่ำแต่เย็นแบบว่าเหมือนแบบ มันตื่นเต้นมาเลยทั้งของผมแบบ
ทุ่มครึ่งยังไม่มาเลย
ทุ่มครึ่งเก้าอี้ยังโล่งอยู่เลยอะไรแบบเนี้ย
นะจะบอกว่าเอ๊ะไม่ต้องเสียใจ
เอกต้องไม่ต้องเสียใจ
เอ๊ะไม่ต้องเสียใจปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วเห็นไหม
พี่อ่ะ
FC ใส่เสื้อสีชมพูเป็นทีมเดียวกัน
เออ
มากันคึกครั้นคึกครั้น
อ่า
สีชมพูสีเขียวอะไรมึง
ปีนี้มันไม่เป็นแบบนั้นแล้ว มันตีกันแล้วมันก็
ก็
ปีที่แล้วพี่เป็นไงพี่ฮอตป่ะ
นะ
อ่ะ
สุดยอด
โอ้บ้านพัก
พี่จัดวันเกิดเป็นไง
นะครับ
คนชรามาลืม
คนสี่กว่า
400
400 กว่าคน
400 สี่คนเนี่ย นั่งแล้วแทนที่นั่งรวมกันนะเป็นหย่อมๆด้วย